นะครับ เหมือนงวดที่ผ่านมานะ ใบฟ้าออก 62 เลยไหม เห็นไหม ลอกการบ้านอาจารย์ก็คือ ถ้าเป็นเล่นเลขท้ายเลข 3 ตัวเห็นไหม นะครับ ประจำวันที่ 16 นี่ไหม อาจารย์ก็เล่นลอตเตอรี่อยู่แถวบนคือ 60 61 62 สังเกตเลขท้ายนะ อาจารย์ก็บอกอยู่ เลขท้ายเลข 3 ตัวเด้อ อ่ะ ทวน ใครเห็นเลขเด่นแล้วนะครับ มีเด่นอะไรมั่งงวดนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะให้เทียบให้ เนี่ย ลอกการบ้านเลยดีบ่ ลอกการบ้านบ่ <laughs> ถ้าลอกการบ้าน เล่นทุกตัวที่อาจารย์วางให้ นั่นแหละนะ เราก็ไม่รู้เนาะ เราก็ไม่รู้เลขออกตัวไหนพี่น้อง แต่ว่ามันเด่นมันก็โอเคอยู่ แต่เด่นบน ถ้าอาจารย์บอกว่าบน บอกว่าล่างอย่างนี้ แต่จะทุกคนก็เอาไปสับสน จะเอาไปเล่นแต่บนอีก ไอ้ล่างก็เอาจะเล่นแต่ล่างอีก ก็เลยบ่บอกนะครับ เพราะนั้นล่างมาบนก็ได้ บนมาล่างก็ได้ไหม แต่ที่มองอยู่นี้บนที่อาจารย์มองเมื่อกี้มาบน มันก็มาบน แต่ว่าตัวล่างมันมายาวๆอยู่ 6 งวดนะ งวดที่ 7 มันไปบนไงนะ สรุปแล้วก็ต้องยึดถือว่าเน้นล่าง แต่ก็บอกไม่ได้นะ ก็ดูลอตเตอรี่อาจารย์เอาก็แล้วกันเนาะ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเทียบให้เนาะพี่น้อง อ่ะ ทุกคนเห็นแล้วเนาะว่าเด่นของอาจารย์นะครับ เด่น 2 เด่น 3 นะ อยากให้เลย <laughs> มันสิเล่นได้บ่ล่ะพี่น้อง อ่ะ เอา เดี๋ยวที่อาจารย์ลงให้คร่าวๆนะครับ 2 และ 3 เนาะ นะครับ แนวหาค่า 2 และ 3 หาค่าตัวแปรที่จะมาประกบ 2 และ 3 นะครับ คือหาค่า x นะครับ นะ อะไรทุกคนคิดว่าชอบเด่นตัวไหนในใจของตัวเองมีไหม มันตรงกับสูตรของอาจารย์ไหม จาก 0 ถึง 9 นี่ไม่ต้องเอามาเยอะที่ว่าเด่นๆ แต่อาจารย์ได้เด่นเท่านี้นะ ใครว่าตัวไหนนะครับนะ จากสถิติ 2 และ 3 ของงวดวันจันทร์ที่ 31 นี้นะ ได้ 2 และ 3 ฟอร์มหลังไม่ต้องพูดถึงเนาะ ก็ถือว่ามาแบบยาวๆนะครับ มาแบบยาวๆ ให้อิ่มอกอิ่มใจกันนะ และที่ผ่านมาเนี่ยเห็นไหม ที่อาจารย์ให้ 6 7 ก็เป็นล่าง 62 อันนี้คืองวดที่ผ่านมา ปล่อยลอตเตอรี่หรือว่าปล่อยใบฟ้า เอาพิมพ์ให้ชัดเจน ลอกการบ้านหรือจะปล่อยเลขหลักเด่น 2 และ 3 เอาพิมพ์มาให้มันชัดๆ เดี๋ยวจะได้ขึ้นให้ถูกนะครับ ไหนๆก็แล้วกัน <laughs> คือคักแท้ อ่ะ ปล่อยลอตเตอรี่เนาะ หรือปล่อยใบฟ้าพี่น้อง เอาพิมพ์มานะ เพราะฉะนั้นเอามติมหาชน เมื่อกี้ก็ลอกการบ้านก็ปล่อยซื้อลอตเตอรี่ให้แม่ก็ไปลอกมันก็ได้เด้หรอ นะ ลอกการบ้าน บางคนก็ลอกการบ้าน <laughs> ลอกการบ้านใช่ไหมก็คือลอตเตอรี่เด้การบ้านหมายความว่าอาจารย์เล่นไหม เพราะลอตเตอรี่นี่ก็คือเลข3ตัวที่อาจารย์ให้ทุกตัวทั้งหลักร้อย นะเพราะถ้าจะไปเล่นก็ซื้อเลขท้าย เลข3ตัวหรือซื้อลอตเตอรี่ตามอาจารย์ หรือจะเอาใบฟ้าแบบนี้ไหม เห็นไหม นะครับเหมือนงวดที่ผ่านมานะ งวดที่ผ่านมา ใบฟ้า ออก62นี่ไหมเห็นไหมลอกการบ้านอาจารย์ก็คือ ถ้าเป็นเล่นเลขท้ายเลข3ตัวเห็นไหม นะครับ ประจำวันที่16นี่ไหม อาจารย์ก็เล่นลอตเตอรี่อยู่แถวบนคือ60 61 62สังเกตเลขท้ายนะอาจารย์ก็บอกอยู่ เลขท้ายเลข3ตัวเด้อ นะ อาจารย์ฟัน6มันก็มีอยู่แค่3หาง นะครับอันนี้ ถ้าเห็นลอตเตอรี่ ก็ถือว่าลอกการบ้านลอกข้อสอบ เอาลอกการบ้านดีบ่ ลอก ตามนี้เนาะ ใบฟ้าแต่ไม่ให้ดูลอตเตอรี่ก็แล้วกันนะพี่น่าจะจำคำพูดได้อยู่พิมพ์ใบฟ้ามาทุกคน ทำ นะครับคนจะมีโชคมีลาภ คนจะเจริญรุ่งเรืองนะครับในชีวิต นะครับไม่ว่าการเงินก็ดีการงานก็ดีมันมีอยู่3อย่าง ฟังพี่น้อง 1ความเชื่อมั่น2ความศรัทธา3ไม่ลบหลู่นะครูบาอาจารย์นะ2อย่าง3อย่างเนี่ยเจริญรุ่งเรืองเนี่ย นะครับ นะเหมือนจะมาเสี่ยงโชคนะถ้าคุณไม่มีความเชื่อ นะไม่มีความศรัทธา นะครับโชคลาภไม่มีหรอกเห็นอยู่ไม่เชื่อก็ไม่ถูกหรอกนะครับ นะพิมพ์ใบฟ้าเนาะพี่น้องเอาใบฟ้าเด้อ จะได้ให้นะ พิมพ์หน่อยพิมพ์หน่อย เอาฤกษ์เอาชัยนะครับใครพิมพ์ขอให้ งวด วันที่31กรกฎาคมที่จะถึงขอให้ ร่ำให้รวยนะครับ อ่ะได้ฤกษ์ได้ฤกษ์ อ่ะรัฐบาลนะครับใบฟ้านะ
ใครที่อยู่ตรงนี้ ขอให้รวยขอให้รวย รวยปังปังปัง
นะครับไปตามนี้นะครับเด่น2และเด่น3
รวยชื่อเสียงก็ไกลทุกที่ จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี
เบาๆไหล
อะไรให้สำเร็จ
นะครับ ให้ภาพมันบรรยายเอา
ขอให้รวยขอให้รวย ร ย ปังปังปัง
ตามนั้นนะครับ3หางนะ3หางน่าจะมองออกเนาะแต่นะถ้าเห็นลอตเตอรี่มันก็คือลอกการบ้าน ลอกข้อสอบอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะใช้วิจารณญาณเอานะ แต่ในฐานะผู้ทำเนี่ยเวลาเล่นเด่นทุกโตบนรางไปกลับคือกันพี่น้อง แต่ลอตเตอรี่จะซื้อ เป็นบางตัวเด้อ นะ ตามนี้นะครับนะ มักก็จัด นะครับหลังจาก ครั้งก่อนนะแบบนี้เนาะก็สังเกตเอา นะครับก็สังเกตเอานะครับแล้วแต่ โชคของแต่ละบุคคลนะครับอ่ะประมาณนี้ เนาะเห็นแล้วนี่ทีนี้ อ่ะเป็นยังไงมักบ่พี่น้อง ชอบไหม ชอบไหม <laughs> นะครับน่าจะ เห็นกันทุกคนแล้วนะครับนะเห็นกันทุกคนแล้วรอดูว่าที่อาจารย์จะไปทำบุญ ในวัน เข้าพรรษาในวัน พรุ่งนี้เดี๋ยวอาจารย์เดินทางว่ามันจะมีเลขของอาจารย์เข้ามาปะปนไหม จะได้ จัดนะครับนะเพราะว่ามีเวลาอยู่เป็นอาทิตย์นะครับจะได้มี กันนะเพราะฉะนั้นลอตเตอรี่น่าจะ หาได้อยู่ นะอาจารย์ปล่อยไปแล้วตัวเด่นไปแล้วเนี่ย น่าจะหายากเด้อ <laughs> นะครับน่าจะหายากแล้วเด้อเพราะนั้นก็ไปหานะครับนะไปหาเอานะโอเคเนาะทุกคนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกคนเด้อโชคดีหวัดดีครับ